ไป เป็นหวัดเป็นไข้ทั้งพ่อทั้งลูกบัดนี้ เป็นจั่งใด ว่าสิบ่กู้กลับ มื้อนี้สิได้กู้ละ ไข้มื้ออื่นสิมายามบ่ได้ หรือว่าบ่กู้บ่ บ่กู้ <coughs> ใส่แก้วทางหมดเว้ย ย้านเขาเห็น จะสิได้หนูตัวหนึ่งบ่แม่นง่ายๆ บ่มีฮอดหนู ใส่มั่วกว่า มันเบิดแล้วบ่ฮู้หนูกะ มาเบิ่งหลังนี้ก่อน แล้วจั่งไปทางนั้น โอ้ เรียบร้อยครับ หนูขาว ดิ นอนแรกๆ หั่นเด้ เบิ่งเอาเด้อเนาะเสียงเนาะ เทื่อสิได้กินหนูแต่ละโต มันขี้ๆ ผู้ถามจักได้ถืกก็จักได้ถืก บ่ลั่นบ่หายดอกกูเบิ่งเลย นี่บ่ลั่นหยังวะ เอาขี้ดินมาถมกลับอีกละ ว้า กูว่ามันหนูครัวบ่ มันขวดเข้าไปกินอีกบ่นะ หลังนั้นก็บ่กิน
เดี๋ยวเบิ่ง
ฮะ
บ่เหี่ยวตัวนี้
มันบ่ขวดหาอันนั้นเด้
บ่เหี่ยว มันเตะออกมานอกพี้ บ่เหี่ยวตัวนี้
เฮ้ย หนูแม่นตัวบักใหญ่ หลักๆ บ่หลักนะ ขี้ๆ ตดๆ หนูห่าจบปริญญา บ่ยอมกินข้าวเฮ็ดจั่งใดวะ
มันจบปริญญาโท
เออ บ่ถืกบ่วงกูบ่ ว่าหลักตายแท้
มันเป็นหมออันนั้น ใช่ละ
อยู่ตีนนี่นะ กลับนะ ใช่ละหนู
โอ้ย ขี้ เนี่ยมันมากินอีกเนี่ย
โอ้ย มันเขี่ยถมมื้อซื่อหั่นนะ เสร็จแล้วเบิ่งบ่วงดู บ่วงดิ
บ่วงไปไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่
เบิ่งดู เห็นแต่ฮอยเลือด
มีเลือด มันต้องมีหนูอยู่แถวๆ นี้ละ
บ่แม่นเขาเอาไปกินแล้วบ่ พี้เลือดโยดอยู่พี้เบิด แม่นพวกมาก้านเอาไปกินแล้วบ่
ได้ยินเสียงฟูดนิดหนึ่ง นี่ใช่เหรอ ฟูดฟูดอยู่แถวไกลๆ ดีนะ น่ะ เขาเนี่ยทีละฟูดเลย
โอ้ เหี่ยวก็บ่เห็น เว้ย เขาเอาไปกินให้หลายก่อน เหี้ยมึง
คือว่ามันไปทางหัว
โอ้ มันฮอยตีหนูนี่ ว่าตีหนูห้องขาวอะมื้อน่ะ บ่แม่นติ จื่อแล้วกูใส่บ่วงกับเสีย
กับเสีย อุ้ย ตู้นี่เอาไปแล้ว นี่ นี่
ว้า หนูขาว <laughs> ถืกแฮ้วตัวเดียวเขาก็ลัก เห็นแต่ฮอยเลือดสะอยู่ นี่เป็นเขาเอาก้านมันตีเอา คักบ่คักนะผู้ลักก็ได้ <coughs> หนูขาวอีกแล้ว แต่หนูขาว
ขี้ว่ะ หนูไหนเขาไปกินเขาดิ หลังนี้หนูขี้
หลังนี้น้ำหนูขี้หลังนี้